ครับผม สวัสดีครับ FC ทุกคน FC ทั้งเก่าและใหม่ จะใดก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ทีนะครับเด้อ ครับ วันนี้ผมมีเหรียญหลวงปู่ศุข กะไหล่ทอง ปี 2466 66 หลวงปู่ศุข เหรียญปู่ศุข หลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า เนื้อพรุนหมดแล้วเนี่ย เนื้อพรุนหมดแล้วครับเนี่ย คมชัด นูนต่ำ สนใจก็ทักมาได้ครับเด้อ เฒ่าละ อยู่มากี่ปี๋บ่ฮู้ ลูกหลานบ่ยังจักคุณค่า ใครอยากได้ไปบูชาก็ติดต่อได้ครับเด้อ ของเก่าเก็บครับ เฮาก็บ่ใจ้นักเลงพระเด้ มีแต่ของเก่าของใจ๊ ชุดเนี่ยสมัยเป็นทหารแล้วเนี่ย แขวนมาหมดครับเนี่ย สมัยผมเป็นทหาร ผมเป็นทหารก็สมัยปี 27 นะครับ นี่ครับ หลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า ดูเม็ดไข่ปลา กลมติ๊ก เนื้อพรุนหมดแล้วครับเนี่ย ด้านหลังพรุนหมดเลย โอเคครับ จะใดก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ใครสนใจจะบูชาก็ติดต่อมาเลยครับเนาะ ครับผม สวัสดีครับ